ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่แข่งครับเริ่มออกมาซ้อมบ้างแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหเจ้าถิ่นครับมาแล้ว ใส่สุดเสียง อยากเห็นว่าเป็นกระบะครับ เพราะรถคันนี้ไม่มีอะไรจะเหลือความว่ากระบะแล้ว โอ้โหดูครับกำลังทุ่มเท 3 4 R 3 4กด โอ้โห เกียร์3ไม่มีแรงครับเลยขอใส่แค่2เกียร์ครับ SR 20หมายเลข15ครับบอย PG 2 Next Win ครับ เป็นสจวตของสายการบินการบินไทยครับการบินไทยรักคุณ โอ้โห หนึ่งรอบ โอ้โห โซนกับล้อรถ เจอเดินเด้งเข้าไปครับบานมานี่แล้วครับบานมาแล้วแม่โอ้โหเอเปกสวยงามมากครับ ก็เห็นแล้วหนาวเลยเมื่อกี้นี้ลูกขับแบบนี้ อ้อยครับอ้อยไปก่อนครับ โบไม่บูท หมายเลข9ครับเบนจามิน นิสสันวินคอมซีโบ หมายเลข35ครับเต้กองเรียนครับอีกหนึ่ง เจ้าถิ่นโอ้ยสุด นี่ครับปูใจจาก เรียนไม่หวั่นแม้ว่าดราม่าโอ้โหขวางแบบนี้จะจบไหมเนี่ยแหม เสียงเทอร์โบมันแปลกๆ
ตู้ดิฟคอมเพทิชั่นสนามที่ 2นะครับ ออกมาอีกหนึ่งคันครับบอยกองเรือนะครับ ช่วงท้ายทำได้ดีนะครับช่วงแรกยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ
ออกงานครับเต๋
ทีมเจ้าชาติปทุมธานีนะครับส่งเข้าประกวดนะครับคันนี้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มาชมการแข่งขันดริฟท์ในวันนี้เอเปกไม่ได้นะครับก็จะไม่ได้คะแนนครับยกตัวอย่างเช่นคันนี้นะครับเอเปกไม่ได้ครับหมายเลข44และยังจาก AG มอเตอร์สปอร์ต วันนี้มีเอเปก